แต่ถ้าพูดให้ตรงๆเลยนะครับผมก็เข้าใจว่าคำถามนี้เนี่ยก็เจาะจงไปเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ซึ่งก็ถูกพูดถึงหรือว่าหยิบยกขึ้นมาเป็นเหตุผลที่ในที่สุดนำไปสู่การยุบพรรคเนาะผมก็ต้องชี้แจงแบบนี้เนาะว่า อะไรที่เราเคยมองว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมายหรือว่าตัวการบังคับใช้เนี่ยณวันนี้เราก็ยังมองว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่กับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ทำให้กรอบพื้นที่ในการแสวงหาทางออกเนี่ยมันแคบลงแต่ไม่ได้หายไปเลยนะผมต้องยืนยันว่าถ้าอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญละเอียดเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้เขียนว่าห้ามการพูดคุยเรื่องการแก้ไข มาตรา112เพียงแต่ว่าอาจจะเห็นว่าเนื้อหาสาระของร่างที่สสก้าวไกลยื่นเข้าไปเมื่อสภาชุดที่แล้วเนี่ยในมุมมองศาลรัฐธรรมนูญอาจจะขัดกับหลักการของระบอบการปกครองซึ่งนี้ก็ยังเห็นต่างกับก้าวไกลอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีบทสนทนาที่คุยกันได้นะครับที่ยังอยู่ภายใต้กรอบของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นการมาคุยเรื่องอัตราโทษไม่ว่าจะเป็นการมาคุยเรื่องสิทธิในการร้องทุกข์กล่าวโทษหรือแม้กระทั่งมาตรการต่างๆเกี่ยวกับการบังคับใช้ผมเห็นด้วยคุณสุรนันท์เนาะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเราไม่ควรมีใครเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แต่มันก็ต้องเข้าใจว่าประเทศที่มี60ล้านคนเนี่ยมันย่อมมีหลากหลายความคิดและผมคิดว่าพื้นที่ที่มันจะเป็นพื้นที่ที่บังคับให้คนเห็นต่างต้องมาฟังกันและกันและหาทางออกร่วมกันเนี่ยก็คือพื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยยังคิดว่าในเมื่อเรามองว่ากฎหมายนี้มันยังมีปัญหาอยู่นะครับแน่นอนพื้นที่ในการหาทางออกอาจจะแคบลงแต่ผมคิดว่าทางออกอะไรที่เราหาเจอเนี่ยก็ควรจะนำมาพูดคุยกันในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรแล้วมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้พรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยที่อาจจะมองปัญหาเหมือนไม่เหมือนบ้างหรือมองปัญหาเหมือนกันแต่มีทางออกที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเอาแนวคิดของตัวเองมาถกเถียงพูดคุยกันแล้วก็หาฉันทามติร่วมกัน ผมก็ต้องยืนยันเนาะว่า ประเด็นเรื่อง112เนี่ยถ้าเราติดตามตั้งแต่การรณรงค์เลือกตั้งในปี66หรือว่าเวทีดีเบตของหลากหลายสื่อมวลชนเนี่ยไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลแน่นอนนะครับที่พูดถึงปัญหานี้นะครับมีบางพรรคก็อาจจะเห็นตรงกันด้วยซ้ำว่ามีปัญหาในตัวบทกฎหมายอาจจะมีข้อเสนอที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่ว่าก็เห็นตรงกันว่าตัวบทกฎหมายต้องมีการแก้ไขมีบางพรรคที่บอกว่าไม่แก้บทกฎหมายแต่จะแก้การบังคับใช้ผมจำไม่ผิดมีบางพรรคเสนอให้ทำประชามติด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยข้อเสนอมันแตกต่างหลากหลายมากนะครับดังนั้นเนี่ยโอเคแหละศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยให้ความเป็นไปได้ในการหาทางออกมันแคบลงแต่ว่าผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกพรรคเคยเห็นว่ามันมีประเด็นที่ควรจะต้องมีการพูดคุยกันอยู่เรื่องนี้นะครับและผมคิดว่าพื้นที่ที่ดีที่สุดก็คือสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง
ตอนนี้เห็นกรอบแล้ว
ผมพูดว่าในยุคสมัยนี้เวลาเราเล่นโซเชียลเนี่ย ไอตัวอัลกอริทึมหรือสูตรเนี่ยมันทำให้เราเจอแต่คนที่เราเห็นด้วยใช่ไหมครับเจอแต่คอนเทนต์ที่ตรงใจเราสภาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันคือมันเป็นพื้นที่ไม่กี่พื้นที่ที่บังคับให้คนที่เห็นไม่ตรงกันต้องมาคุยกันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันมีประเด็นละเอียดอ่อนแบบนี้ผมคิดว่าสภาก็เป็นทางออกได้ครับ
คือมันคงเป็นไปไม่ได้ที่พอเห็นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาปุ๊บก้าวไกลบอกพรรคประชาชนบอกว่าตอนนี้112ไม่มีปัญหาแล้วมันจะไปเปลี่ยนความคิดแบบนั้นไม่ได้
คือถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันต้องย้อนถามกลับไปว่าแล้วที่คุณเคยบอกว่าเป็นปัญหาในอดีตเนี่ยและสถานการณ์ปัจจุบันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแล้วตอนนั้นคุณคิดอะไรกันอยู่นะครับดังนั้นผมต้องยืนยันว่า ก่อนที่พรรคก้าวไกลณเวลานั้นจะออกมาพูดว่าอะไรเป็นปัญหาเนี่ยมันก็ต้องผ่านการตกผลึกทางความคิดตกตะกอนทางความคิด
แต่ก็รู้ดีแหละวิธีการที่จะเคลื่อนพอเห็นกรอบจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็จริงๆคำเตือนของคุณสุรนันท์มันก็เป็นประโยชน์นะอยู่ที่ว่าทางพรรคประชาชนจะไปปรับใช้กับวิธีการของตัวเองยังไง
คือผมต้องขออนุญาตว่าผมเองก็ไม่ได้บอกว่า112แตะไม่ได้เลย แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ทางศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย มันก็พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขามีคนบอกว่ามันติดเพดานคือมันก็เหมือนมันก็มี glass ceiling อ่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนจะต้องช่วยกันปกป้องก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับทีนี้ในส่วนของก้าวไกลเองผมก็เคยฟังเขาอภิปรายหรือว่าปราศัยเนี่ย เขาก็มีวิธีเขาคล้ายๆว่าวิธีนี้คือวิธีที่จะ เขามองว่าวิธีนี้คือวิธีที่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เข้มแข็งขึ้น นะครับแต่ว่าก็มีคนที่เห็นต่างเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย ทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญจริงแต่ทรงอยู่เหนือการเมืองเพราะฉะนั้นก็ให้เป็นเพดานไว้ นะครับแต่112เนี่ยมันมีปัจจัย ที่เข้ามา ที่มันมีปัญหาของมันเองเช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่า112บางทีมันก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในการที่ไปทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองนะครับแล้วก็กระบวนการยุติธรรมหลายๆกระบวนการ มันก็ยังมีการตั้งคำถามได้ ใช่ไหมฮะเช่น น้องๆหลายคนที่ติดคุกอยู่นะครับทำไมไม่ได้รับการประกันตัว สิทธิในทางการต่อสู้คดีสิทธิในการต่างๆเนี่ยครับ มันก็คงจะเป็นเรื่องของกระบวนการที่มันมีความละเอียดอ่อนซึ่งผมก็เห็นด้วยกับคุณพริษฐ์อย่างว่า สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
คุยได้นะ
คุยได้ นะครับแต่ในขณะเดียวกัน มันก็ต้องทำความเข้าใจ กับคนหมู่ใหญ่ด้วยนะแล้วทำให้ คนในหมู่ใหญ่นี่เขาเห็นด้วยว่าเพราะผมยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ถ้าสมมุติเรามี referendum อย่างต่างประเทศเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วผมเชื่อว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ คนยังต้องการให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับแต่ว่า อย่า ไปทำให้ท่าน ไประคายเคืองเบื้องยุคลบาทคือสำคัญที่ถูกต้องนะครับแต่ในขณะเดียวกันการบังคับใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นธรรม ในระดับที่ อยู่ในระบบ
ส่วนที่มันเป็นปัญหาการบังคับใช้ 112ก็ว่ากันไป
ส่วนที่มันเป็นปัญหาใช่ไหมฮะแล้ว112ไม่ใช่ไม่เคยถูกแก้เคยถูกแก้
ครับ
เคยถูกแก้จริงๆแก้แล้วเพิ่มโทษขึ้นมา ซึ่งก็หมายความว่าวันหนึ่ง สังคมบอกว่าใช่ฉันยังต้องการให้มีมาตรานี้เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่โทษมันจะรุนแรงไปไหม อะไรไปไหมเนี่ยมันก็ผมว่ามันเป็นสิ่งที่พูดคุยกันได้
ต้องหาสมดุลกันให้ได้นะเรื่องนี้ที่จะต้องคุยกันเดี๋ยวขอพักทั้งสองท่านสักครู่เดียวช่วงหน้า
มันต้องหาความสมดุลให้ได้